อาสุขสวัสดีทางพ่อแม่พี่น้องอาอยู่ไกลอยู่ไกลที่โฮมปากเขาปากขวัญ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันที่ทาง โรงแรมทวีสุขเพิ่นได้จัดพาขวัญสามัคคี เพื่อเต้าโฮมความสามัคคีเพื่อเต้าโฮมเข้าขวัญทาง พี่น้องที่มาจากกวงจากไกลเนาะอาจารย์สันในพิธีนี้ ข้าพเจ้าเอง เออทันที คำกับเจ้าส่งมาที่มีคุณค่า มายกเขาแก่ก้อนลูกนะมายกสุขุสุคน แล้วคนลูกคนลาบคนไม้ก็น้องก็มาเต้ามาโฮมมามาโฮมอยู่ที่ปลาข้าวไว้มาเต้าอยู่ที่ปลาคอนเออมามามากินเออกระตุ้นลงกันมามามาสุสุคนจังหลาเด้อ ลูกเต้า อากูเข้ากู ให้พวกเจ้าเป็นไงก็เพิ่นทั้งหลายที่สบายลำเลิกกาแก้วเกิดกางง ทั้งมีพ้นแน่ภายน้อยอย่าได้ถอยจากสิ้นบัง ขอให้พวกเจ้ามีอายุยืนยาวอย่าน้อยให้ได้หอยเข้าควบยาวนาน พวกเจ้า พุ่งให้กวาง สีสีมือนี้เป็นวันนี้สีสีมือนี้เป็นวันมัน มันให้เจ้ามันก่อก่อนพระแอนให้เจ้ามันก่อแกนพระจวงพระจันทร์ ให้พวกเจ้ามันกลัวเกิดเขาลวงไกลลักให้พวกเจ้ามันกลัวอากาศแต่ตะเวน ให้พวกเจ้ามันกลัวพระจันทร์ใส่ซองให้เจ้ามันกลัวเขากวงเดือนสี่ ให้พวกเจ้ามันกลัวเจ้ากี้ลูกพญาแทนพญาพุ่มพญาฟ้า มือนี้เป็นมือสง่าหมอเท่าว่าเป็นมือแข็งวันนี้เป็นวันดีเป็นวันเศรษฐีอามุตตโส สีทิโยพกสังอุตมังคลาเพิ่นจึงได้ลาธนาเอาอาจารย์ผู้สลาด มานั่งอาจคุณขวัญคุณขวัญเจ้าให้เอาขวัญมาพลันพระพอง เท่าแก่มานั่งลงเจ้าอยู่ตลอดหมดเธอ พาขวัญขึ้นมันบ่ได้
ขอเชิญทุกท่านเลยนะจ้า มาตอมเอาพี่เอาน้องเฮาจ้า
ก็ เป็น
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะเรียนเชิญค่ะ
ผออภิสรวัตรคำวัดนะครับผอกองสาธารณสุขคนสวยของเฮาเพิ่นก็จะเกษียณให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าใจดีกว่าใจใหญ่มาแถม แบนเมื่อไปให้ได้โศกโลกให้อย่ามาพ่านมันต่ออย่ามาตอม ให้มีอายุวันนะสุขะพละเด้อ อายุ ยืนยาวมัน นะครับ
ค่ะหัวหน้าดรสังเวียนเรียนเชิญน้ำจ้า
สำหรับวันนี้ ดรสังเวียนออกจากมาเป็นตัวแทนของท่านนายกเลยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บไข้หายไปเนาะจ้าเนาะขวัญ
โรคเบาหวานก็ไว้เด้อปูเด้อ
นะคะ พี่จะเด็ดพี่โสภานะคะ เรียนเชิญพี่บนเวทีเลยนะคะ
สองสอง
โอ้ยขอโทษกับพี่เวลาวสันพี่ชาวลาซื้อพนมวลวสันเนาะค่ะขอโทษนะคะขอประทานโทษค่ะ คุณพี่พวงทองค่ะเรียนเชิญเลยนะคะคุณพี่สมสมาพรนะคะคุณพี่สมาพรค่ะคุณพี่มนัญญานะคะเรียนเชิญกดไลค์ค่ะ
กดไล ค์นะครับไลค์แล้วก็ยิ่งแขวน้ำนะครับ ร่างซี่ของอีหลาใช้อีหลา
สิบสี
เออ สิบ่สี่เบบซี
เป๊ปซี่่ค่ะ
ปีนี้นะครับที่อาจจะหกสิบปีนี้จะเป็นปีมงคล
แบบนี้ตลอดไป ภาพที่สองขออนุญาตเป็นนิดนึง
ตลอดไป
อ่า
หรือ อีหลา อีหลาไก่ต้อนไก่หยังว่าถ้าถ้าหยิบหัวนมพนะ
อ่ะ โอ้ยมันเป็นทางการอยู่ภาพต่อไปขออนุญาตค่ะถึงเรามาจากที่ไหนเราก็ไม่ลืมค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งร้อยเอ็ดเจ็ดยานน้ำนะครับร้อยเอ็ดเพชรอีสานวรานชัยบึงงาม
ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ
เมืองงามพระสงฆ์ใหญ่พระมหาสาเกต
ค่ะและท่าสุดท้ายค่ะพนมมือหน่อยค่ะเทพพนมพี่ๆบอกว่านี่คือความรักความผูกพัน
สา
สา
ธ
ธุค่ะ
ุ สาธุสาธุ
คราวนี้ภาพต่อไปขออนุญาตให้น้องๆนะคะได้ไปตุ่มโฮมเอาพี่ไปนั่งน้ำพี่นะจ้าที่นี่เบิ้งบ่ออกได้จ้า
อ่าน้องๆเลยนะครับ
เบิ้งบ่ออกได้จ้าผู้ใดน้องผู้ใดใหญ่ สุดยอดมากๆเลยค่ะ